เรียบร้อยสองตัวครับผมสุดท้าย เออใจเย็นใจเย็น โอเค โกโบริตายไปนะฮะ เฮ้ย เอ้ย โดดมาดิโดดมาดิโดดมาดิ รู้ทันนะก็กูรู้ทันนะ ก็แล้วไงอะแล้วไงอะ แล้วไงอะแล้วไงอะเพื่อนมาช่วยหน่อยดิเพื่อน help me help me help me ก็สวัสดีเพื่อนชาวพายแบงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม pb อีกแล้วนะครับ ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆหน่อยก็ขออภัยนะครับผมเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามครับผมตีสามยี่สิบนาทีนะฮะ ผมมาเล่นเวลานี้เพราะอะไรเพราะว่าผมอยากรู้นะครับผมว่าในเวลานี้ยังจะมี เกมเมอร์ผู้เหลือรอดอยู่เยอะไหมนะครับผมแล้วฝีมือของเขาจะเป็นยังไงเขาจะเบอร์เบอร์ไหมผมเล่นมวยมึนๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันนะผมว่ามีคนเล่นอยู่กี่เซิร์ฟครับผม เซิร์ฟทั่วไปก็มีแค่เซิร์ฟสามกับเซิร์ฟสี่นะผมนิดหน่อยนะผมแล้วก็เซิร์ฟวอลแคนนะเซิร์ฟแคน เข้าไปที่เซิร์ฟสามเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยฮะ มาแล้วครับผมอยู่ในด่านลักซิวนะผมลักซิวนะ ตอนนี้ผมเหมือนเป็นตัวตัวเสือกตัวเสือกเลยนะดูดิครับเหมือน clan เขาจะนัดมาทำอะไรกันสักอย่างแล้วผมเข้ามาในห้องเขานะผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเขาตั้งใจเปิดห้องนะฮะ อย่างแรกเอาเบียร์ไปก่อนเลยเพื่อน ทีมเราโดนระเบิดตายไปสองแล้วฮะ แทนเอไม่โดนระเบิด เอว่างนะครับผม ไม่รู้ว่าจะดักตรงนี้ตัวนึงหรือเปล่า เดี๋ยวดูให้เพื่อน มาแล้วด้านหน้าเรามาแล้วฮะ สามตัวครับผมสามสามตอนนี้ เรียบร้อยสองตัวครับผมสุดท้าย เออใจเย็นใจเย็น เราเจ็บนะครับผมเลือดแค่ร้อยห้านะผมทีมเขาน่าจะร้อยสามสองกันหมด มาเขาบีมาเลยเพื่อน สามต่อหนึ่งฮะ โอเคผม สวยงามไปครับในบิดแรก ใครไม่รู้โอ้โหดูเพื่อนๆดูดิ เหมือนเขานัดกันมานะฮะเดี๋ยวผม โอ้โหผมมาเสือกห้องเขาหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกผิดจริงๆนะ อย่างแรกเราต้องแจกเบียร์ให้ทีมเขาก่อนนะฉลองครับผม ไปเอาไป คนละแก้วไอ้โน ไม่มีคนครับผมแท่น เอ ตายไปหนึ่ง มาหาคนเปิดเพื่อนเปิดแล้วตาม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  ปาแก๊สก่อนปาแก๊สเอาแก๊สติดเพื่อน โอ้ยโอ้ย
Helmet protection.
ตายเฉย เรียบร้อยหนึ่งศพ สองศพฮะ สุดท้ายสามแยกขึ้น ชิบหายแล้ว เหลือกี่คนครับผมสองต่อหนึ่งนะฮะ ยังไงครับผมช็อตนี้ยังไง เจอแล้วผมสามแยกเรียบร้อยยิงกันช็อตนี้ หัวแตกครับผม เล่นฟาร์มาร์นะฮะมาเล่นยากนะผมปืน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งต่อหนึ่งนะ ในเมื่อปลาแท่นเอไม่ตายก็ปลาบนแล้วกันนะ ทำไมระเบิดผมเหมือนปลาไม่ไปเลยหรือว่าผมไม่ได้ใส่ฉายามาวะ ปกติเฮ้ยความรู้สึกมันแปลกๆนะฮะเดี๋ยวลองอีกทีดิ มันก็ไปอยู่นี่ เดี๋ยวเราวิ่งไปเช็คกันตอนแท่นแล้วกันฮะ อ้าวชิบหายละเพื่อนโดนปาด เอาแล้วไม่มีใครกล้าไปแล้วไม่มีใครกล้าไปแล้ว อ้าว ตาย ตายเดินอย่างนี้ก็ตาย อืมเรียบร้อยฮะ โอ้โหทีมเราสหัสสหัสนะ โอเคมาแก้ตัวใหม่ครับเมื่อกี้โดนระเบิด ปาระเบิดสูตรใหม่ อ่ะติดแล้วผมไป เพื่อนเราวิ่งเข้าไปไวมากนะครับผมเข้าไปนู่นละ โอเค โกโบริตายไปนะฮะ เฮ้ย เอ้ย โดดมาดิโดดมาดิโดดมาดิ รู้ทันนะก็กูรู้ทันนะ ก็แล้วไงอะแล้วไงอะ แล้วไงอะแล้วไงอะเพื่อนมาช่วยหน่อยดิเพื่อน เอลมี เอลมีเอลมี เออสวยครับผม เกือบแล้วไหมล่ะ
Mission success.
โหก็ก็แบกอยู่นะฮะทุกคน <laughs> ไป อีกลูกหนึ่งมันต้องติดสักตัวแล้วว่า ไปสั้นดีกว่าตานี้ ยาวเขาน่าจะรู้แล้วว่าเราดาเร็วเมื่อกี้ฮะเฮ้ย มีคนเล่นบาเลตนะฮะมันไม่ได้อ๋อไม่ได้กดแข่งใช่ไหมผมห้องนี้ เข้าไปเพื่อน โอ้โห สี่ไฟ ได้ตัวหนึ่งฮะ ตอนนี้เลือดเราก็เหลือครึ่งเดียว ทีมเขาตายไปสองครับผม ที่เราตายไปหนึ่ง ไปดูหลังก่อน แล้วใครดูหลังเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้ยเยอะด้วยเยอะด้วยชิบหายแล้ว ผมเปิดตำแหน่งไปแล้วดิเมื่อกี้ มาแล้วฮะ หามุมก่อนเผื่อเขาออกมา ออกมาจ้าน้องสาวเพื่อนดันมาหน่อยเพื่อน ย่องไป โอเคศัตรูน่าจะอยู่ใน B นะฮะ เวลาจะหมดแล้วนะผมต้องเลือกทำ A ไม่ก็ B นะตอนนี้เขาเหลือสามเราเหลือสาม ฟังเสียงก่อน มาแล้วบนหัวเรา โดดลงมาดิ โอ้ย หายละผมเจ็บ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว แบกหน่อยเพื่อน เฮ้ย ก็สองต่อหนึ่งนะครับผมตอนนี้ เวลาหมดแล้วดิ เอาไงล่ะเนี่ย หมดเวลาแล้วไม่มีเวลาให้มึงแล้วเพื่อน นั่งตรงนี้ไปก็ไม่ชนะหรอก อ้าว โดนสแนป ไม่รู้ว่าคนอื่นเวลาเวลาหมด แบบยังไงก็แพ้ผมผมว่าออกไปไล่ยิงเขาดีกว่านะสำหรับผมนะเผื่อมันจะยิงได้นะครับผมก็ยังมีโอกาสชนะอยู่บ้าง โหเขาคอเกมกันนะเขารู้ตำแหน่งผมแล้วชิบหายแล้วทำไมมีคนมาเติมเรียบร้อย ทีมเขามาเป็นแคนนะผม ผมไม่รู้สถานการณ์อะไรเลยนะ เอามุมเดียวกันเลยเพื่อน เฮ้ยคนละมุมแต่ว่าที่เดียวกันเลยนะ อ้าวตายผมเลือดเหลือสามยังไงเรียบร้อยผม ตอนนี้ สี่ต่อสองนะครับ จะเป็นยังไงครับผมจะรอจนเวลาหมดเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า เอาแล้ววอลเลตจะเข้าเล่นมุมแคบนะฮะสไน โดดแท่นไปแล้วผม ถูกต้องนะฮะผมโดดแท่นเราระยะไกลเราได้เปรียบกว่า เอาแล้วไม่โดน เอาแล้วสามแยก สามแยกบีบเข้ามาดิเพื่อน อ้าวยิงกับตัวนี้อยู่ ก็ยิงอยู่อย่างนี้ทีมเขาก็รู้ตำแหน่งแล้วแต่ก็มาลุมแล้ว นี่ไง แท่นเอมีคนอยู่โอ้โหไม่ได้ปาแท่นเสียดายจัง มีอยู่ไหมจ๊ะมีอยู่ไหมจ๊ะ เพื่อนเข้าไปแล้วอ้าวนึกว่าจะวิ่งเข้าไป ตายไปหนึ่งแลกกันนะฮะตอนนี้ เข้าบนดีกว่า ไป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  สามแยกเข้ามาเลยเพื่อน สามแยกบีบมาเลยเพื่อน สงสัย ศัตรูน่าอยู่บีบักนะฮะ มีปืนคู่ไหมปืนคู่นำหน่อยเพื่อน ตายละไปเองก็ได้เว้ย โอ้ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วไม่ล่ะเกือบแล้วไม่ล่ะ ไม่ได้แอมพี่ล็อกไม่ได้แอมพี่ล็อก เอาไงดีเนี่ยเลือกแล้วแค่นี้ ไปไหนดีวะ ก็ต้องรอให้เพื่อนทำเกมก่อนนะฮะเราค่อยไปหามุม นั่งยิงดีกว่า เรียบร้อยอ้วนเก็บ อ้าวตายระเบิด เพื่อนยิงกับตัวไหนบีบักหรือเปล่าหรือในหรือในบีวะ โอ้โหเหลือหก ยังได้อยู่นะ เอ้าโดดมาตอนไหนวะไม่ได้ดู เบาหน่อยเบาหน่อยทีมนั้นเบาหน่อย ผมล็อกอยู่ด้านบนแล้วกัน ทีมเขาเลยกี่คนนะเหลือตัวเดียวนี่ ในบีตัวเมื่อกี้เปล่า อ่าเขากด ซี ไฟ นะฮะ
Bomb has been planted.
แสดงว่าเขาต้องรู้ตำแหน่งทีมเรา ตัวเมื่อกี้จริงด้วย เอ้าอย่าตายหมดนะเออสวยเพื่อน เราอยู่ที่ไหนนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่
Mission success.
โอ้โห ก็ธรรมดาครับทุกคน
Move out.
ก็ถ้าเสียงผมจะง่วงๆหน่อยก็ขออภัยนะครับผม ไม่ไหวละจริงๆนะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เรายังไม่แพ้นะเรายังไม่แพ้ ไม่มีไม่กล้าออกไปเลยอะ เรียบร้อยหนึ่งตัวชิบหายละอ๋อตัวสุดท้ายไม่เป็นไรนะฮะ ให้ตัวแบกจะให้จะให้ คนแบกเราตายนะผม ใครแบกต่อจากผมเนี่ย โอเคครับผม เอ้า หายตายหาหมดเลย ตายละ ยังไงเนี่ยทีนี้ วิธีกระสุน มันยิงมาจากตรงไหนวะ เขาเหลือกี่คนครับผมเขาเหลือสี่เราเหลือสามโอเค ยังได้อยู่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ไม่มีฮะ ไม่มีครับผม มันรู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลายังได้อยู่นะครับผม เพื่อนยังไม่ได้บีบเข้ามาเลยนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนยิงลอดตรงยาวก่อนนะผมวิ่งเข้าไป โอ้ย โหยโดนโนเอ first shot เข้าไป เฮ้ยไม่นะไม่ บาเลตแบกด้วย เออเอาดิ เลือดเหลือห้านะครับผมตอนนี้เออเรียบร้อยครับผม โดน สแนปยิงเข้าไป เราก็ได้อันดับที่สามนะผมในเกมนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆ ก็สำหรับ การเล่นในตอนตีสามในวันนี้นะผมผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังว่า ในช่วงเวลานี้ก็จะมียศสูงๆเล่นกันล้วนๆเลยนะผมมีแต่พวกตึงๆนะฮะใครอยากเล่นตึงๆก็เล่นดึกๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนห้องนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยห้องน้อยมากผมผู้เล่นน้อยมาก การที่จะหาห้องให้ได้ดั่งใจเรานี่มัน เป็นไปได้ยากครับผมผมหาห้องนานมากนะจะได้ห้องแบบนี้นะครับผม เพราะว่าจากที่ผมดูมานะส่วนใหญ่ ห้องไม่มีแทบจะไม่มีห้องกดแข่งเลยนะครับ ก็เขาก็เล่นซองกันมันเลยอะ่ะ ผมไปเล่นมาสักสองสามตาผมเมื่อกี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะผม pb ในตอนตีสามนะผม ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม